ผมต้องกักตัว5คนเฮ้ยจริงเรื่อง MD5 เรื่องจริงนะ ผมบอกด้วยไม่ใช่เล่นๆนะ มันเป็นเรื่องจริงนะ คือตำรวจมาเลยมันเป็นช่วงเดี๋ยวมันจะมีผมจะเล่ามันจะมีแบบภาพอยู่ใน vlog ของผมแต่ว่า คือมันเป็นแบบ มันเป็นช่วงตมแบบว่าเราบินมาจาก เขาเรียกอะไรเราบินมาจากไทยนี่แหละครับถึงแฟรงก์เฟิร์ตบินมาละ11ชั่วโมง12ชั่วโมงบินมาแล้วครับเราบินจากไทยมาใช่ปะตอนเข้าด่านไทยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรพอเข้ามาแฟรงก์เฟิร์ตนี่แหละแล้วรอต่อเครื่องใช่ปะพอลงมาใช่ปะจากไทยมันก็ต้องเอากระเป๋าไปตรวจ เขาผมกับผมพี่ตาลพี่ก๊อฟคือหลายคนอะ คือเหมือนที่ไทยอะครับเวลาเขาตรวจอะเขาจะให้ตรวจแบบ เอาของไว้ในกระเป๋าแล้วก็ตรวจได้พวกของอิเล็กทรอนิกส์อะแบบพวกเมาส์คีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยคือเอาไว้ในกระเป๋าแล้วมันก็ผ่านไปได้ใช่ไหมแต่ว่าที่ของเยอรมันอะเหมือนเขาเคร่ง มั้งเขาบอกให้เอาออกแบบเอาของอิเล็กทรอนิกส์ออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะใส่ตะกร้าแล้วให้มันเข้าแบบเครื่องสแกนที่มันตือแล้วก็จะเห็นข้างในหมดอะแต่พวกผมมันไม่ได้เอาผมไม่ได้เอาพวกเมาส์คีย์บอร์ดออกก็ใส่ไปในถุงเลยแล้วให้มันเข้าไปในเครื่องสแกนพอมันเข้าไปในเครื่องสแกนเท่านั้นแหละ พอมันเข้าไปในเครื่องสแกนใช่ปะ โอ้โห ที่ตำรวจแบบไม่ใช่ตำรวจดิไอคนที่มันตรวจอะตอนแรกตำรวจยังไม่มาไอคนที่มันตรวจอะมันก็เดินมาบอกเฮ้ยมันต้องเอาของพวกนี้ออกให้หมดต้องเอาอะไรวะต้องเอา ไอพวกเมาส์คีย์บอร์ดทุกอย่างหูฟังออกให้หมดเฮ้ยถ้าไม่เอาออกอะมันไม่ได้งี้ใช่ปะ ตอนแรกผมมาทีหลังพี่ตาลยืนอยู่ยืนคุยอยู่ผมเห็นละผมเห็นพี่ตาลละยืนทำไมยืนนานเนี่ยวะเข้าไปก่อนผมสักพักหนึ่งพี่ตาลบอก เนี่ยเขาพูดภาษาตอนแรกเขาแรปมาเลยแรปอะไรมันตรุยตรุยตรุยแล้วก็บอก you speak English ผมมองเห็นละพี่ตาลผมเดินหลังพี่ตาลใช่ปะผมเห็นพี่ตาลละยืนมองอยู่ พี่ตาลบอกพยักหน้าเออนี่ตามนั้นเลยตามที่พี่บัสเล่าอ่ะตามนั้นเลยผมก็ยืนมองผมก็เดินไป เฮ้ยเป็นไรพี่ เออพี่ไม่รู้อ่ะมัน เขามันจะเอาอะไรก็ไม่รู้อ่ะลองคุยดิผมก็ลองไปคุย พี่ต้องบอกเฮ้ยไปดูไอ้ตาลดิมันคุยอะไรก็ไม่รู้นะพยักหน้าอย่างเดียวเลยผมก็เชี่ยชิบหายแล้วมีอะไรวะผมก็เดินเข้าไปปั๊บ ของตัวเองก็ยังไม่ได้นะของผมยังไม่ได้นะของผมยังไม่ได้ผมเดินไปดูพี่ตาลก่อนถามเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยเราไม่เอาของออกเอาพวก gaming gear ออกจากกระเป๋าแล้วมาใส่ในกล่องให้มันตรวจเขาสงสัยว่าเราอ่ะเขาบอกว่าพวกมึงอ่ะพกปืนหรือเปล่าพกระเบิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวรอตรงนี้เลยขอตรวจแล้วผมกำลังจะหยิบกระเป๋าผมใช่ปะกำลังหยิบกระเป๋าผมนะที่มีพวก gaming gear ตอนแรกผมไม่โดนกำลังหยิบปั๊บบอกเอ้ยเอ้ยเอ้ย no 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 you wait you wait you wait นี่อย่างนี้เลยมาทำอย่างเงี้ย you wait you wait you wait I think I call the police and then you wait here okay I will find some gunpowder เฮียกูช็อกเลยเฮ้ย gunpowder มันคือดินปืนมันบอกว่าผมจะเอาแบบว่าเหมือนเอาอะไรซุกซ่อนไว้ในกระเป๋าพวก gaming gear แล้วเขาถาม are you gamer Yeah, I'm gamer gaming gaming นั่นแหละตามนั้นแหละตามที่พี่ตาลบอกอ่ะพี่ตาลก็น่าช็อกนิดหน่อยผมก็เฮียเกิดเฮียอะไรขึ้นวะเฮียแล้วแม่งตำรวจอ่ะผมนึกว่าเป็นตำรวจแบบกาดธรรมดาเว้ยตำรวจแบบ Counter-Strike อ่ะที่มันติดใส่ก่อเฮียอะไรเต็มถือมาอย่างเงี้ยเดินถือปืนมาอย่างเงี้ยเนี่ยถือมา เดินมาหน้าเข้มๆเลยสองคนผู้หญิงกับผู้ชายโอ้โหเดินแบบหูเข้มมากเลยแบบดุด้วย แล้วก็ย้ำย้ำอยู่คำเดิมอะทำไมไม่เอาของออกจากกระเป๋าทำไมไม่เอาออก ทำไมไม่เอาออกทำไมไม่เอาออก ผมก็บอกโอ้ sorry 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 ผมแทบจะซออ้วงซอซอด้วงซออะไรมาหมดละ มันก็ย้ำอยู่งั้นให้ไม่เอาออกกระเป๋าไม่พอ แม่งตรวจตรวจตรวจแบบประมาณแบบ10-20 นาทีอ่ะมันขอดูพาสปอร์ตเลย ขอดูพาสปอร์ตอีก ขอดูพาสปอร์ตอีก มันมีพาสปอร์ตไทยของเราบางคนอ่ะมันสึกมีปัญหาอีก มีปัญหาอะไรรู้ปะเหมือนเราออกจากไทยมาใช่ปะแล้วเขาไม่ได้ปั๊มตาอะไรสักอย่างให้อ่ะ ทีนี้ตำรวจผู้หญิงที่ดุๆอ่ะ แม่งถามเลยเฮ้ย มันถามว่า how you come here แบบประมาณว่าแปลเป็นไทยนะ แปลเป็นไทยนะ มันไม่ได้พูดไทยหรอก มันพูดไทยไม่ได้ มันพูดว่า เฮ้ย มาตรงนี้ได้ไงทำไมไม่มีตาปั๊มที่ไอ้พาสปอร์ต เฮ้ยผมก็นึกในใจเฮ้ยกูเดินมามั้งเนี่ยฮะ มึงก็เห็นนะกูลงจากสนามบินเครื่องบินมาเนี่ย แล้วก็มาหามึงเนี่ย กูจะเดินมามั้ง แล้วมันก็แบบพูดใหญ่เลยแบบขอดูของทุกคนเลย แบบ fullsense ทุกคนอะที่เดินตอนแรกผ่านไปแล้วนะ พอ fullsense มายืนมุงใช่ปะมันบอกเลยเอามาเอามาพาสปอร์ตมาให้หมดทุกคนนี่คือกูช็อกเลยเฮ้ย ตอนแรกใจผมไม่ดีแล้วผมก็คิดอยู่ เฮ้ยมีปัญหาอะไรปะวะเนี่ยหน้าหีกูจะกลับบ้านมะเนี่ยกูเพิ่งนั่งมา11 ชั่วโมงนะเพื่อน มันก็นั่งดูดูไปแล้วเขาถาม where you come from มาจากไหน ผมก็บอกว่าอ๋อมาจากไทยแลนด์ you why you come here มันถามมาทำอะไรที่นี่ ผมก็บอกว่ามาแข่งเกม มาแข่งเกมแล้วก็ยื่นเอกสารอะไรออกให้มันดูอะไรวันเนี้ย มันก็ไปดูไป แล้วมันก็ถามอีก you come from German มันถามอย่างเงี้ย มันถามกลับมานะ ผมพูดไปแบบยื่นเอกสารให้มันดูบอกว่าเออ come Thailand มาแข่งเนี่ย ยื่นเอกสารอะไรออกให้ดูแบบมาแข่งอะไรอย่างงี้ใช่ปะเกม Valorant ยื่นเอกสารให้มันดูจบ มันตอบกลับมาคำเดียวหน้าห้วนๆ you come from German มันถามมาแค่เนี้ย มันบอกประมาณว่าเฮ้ยมึงมาจากเยอรมันเหรอ มึงดูหน้าเนี่ยหน้าพวกกูเนี่ยแทบจะเป็นแบบ กินนั่งกินซอยจุอยู่มันจะให้กูมาจากเยอรมันยังไงเนี่ยเพิ่งบอกว่ามาจาก Bangkok เพื่อน มาจาก Bangkok บอกเอ้ย you come from German and go Bangkok ฮะไอ้เหี้ยผมก็งงละสักพักแล้วแม่งก็เรียกพาสปอร์ตทุกคนเลยทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะทั้ง fullsense น่ะ8คนน่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย you passport come มา come มา แล้วมันก็แหวกกระเป๋าดูใช่ป่ะมีพวกกระเป๋าพวกผมมันก็มีพวกคีย์บอร์ดเมาส์แผ่นรองเมาส์หูฟัง พี่ตาก็พูดขึ้นมาท่ามกลาง dead air ที่กำลังเคร่งเครียดอยู่ พี่ตาพูดขึ้นมาว่า ตอนแรกเขาบอกจะหาดินปืนใช่ปะพี่ตาหันมาพูดกับทุกคนว่าอะไรรู้ปะเฮ้ยเฮียเขาจับกูปะวะคีย์บอร์ดกูทำมาจากเครื่องบินด้วย นั่นแหละ หันมาพูดแบบหน้าแบบนิ่งๆเลยคนอื่นกำลังเครียดอยู่เฮีย แม่งพี่ว่ามีสิทธิ์โดนว่ะคีย์บอร์ดพี่เพิ่งซื้อมา SteelSeries ทำมาจากเครื่องบินด้วยวัสดุอ่ะโอ้โห ทุกคนช็อก แล้วก็ตรวจไปตรวจมาก็ถือว่ารอดอยู่ เหมือนแบบเขาก็ดูไปดูมาแล้วเขาก็บอกว่า เหมือนแบบคุยกันไปคุยกันมาว่ามาจากไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ปล่อยไป ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆก็ปล่อย เอออยู่ๆเขาก็ปล่อยนะเว้ย <laughs> ไม่ก็คีย์บอร์ดพี่ตามันทำมาจากเครื่องบินเว้ยจริงๆ มันชิ้นส่วนเครื่องบิน จริงมันเป็นชิ้นส่วนเครื่องบินครับที่บอกพี่ตาลนะอันนี้จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ ตอนนั้นโลกไงทำไงได้อะโลก มีอะไรอีกวะ อ๋อไอเรื่อง gaming อะนะ เรื่อง gaming อันนี้มันคนละเรื่องกับ gaming คนละเรื่อง gaming เรื่อง gaming ก็ตามที่พี่บัสเล่าเลย พอผ่านตรงนั้นเสร็จใช่ปะผ่านเสร็จมันจะมีไปแบบเหมือนสแตมป์มืออะไรอย่างเงี้ยครับสแตมป์นิ้วสแตมป์มือสแตมป์มือสแตมป์นิ้วเพื่อเข้าไปที่ เพื่อจะเข้าไปที่ gate อะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเขาก็จะถามเราเขาก็จะคุยกับเราไอ เขาจะเป็นต่างประเทศนะคนต่างประเทศอะทีมงานไอเขาเรียกอะไรอะ คนคุมอะเขาจะคุยกับเราเออ where you come from คุณมาทำอะไร ก็ตามที่พี่ตาแหละครับพี่ตาลก็ หลังจากเจอเหตุการณ์ FBI บุกมาเมื่อกี้ ใจก็ไม่หวาดกลัวเท่าไหร่ไม่หวาดกลัวเท่าไหร่เลย แถวมี8คนใช่ปะแถวมี8คนหลังจากเพิ่งเจอเหตุการณ์ FBI ไปนะเพิ่งเจอเหตุการณ์ FBI ไปนะเพิ่งเจอไปแถวมี8คน พี่ตาลเดินไปคนแรกแล้วก็ไปหาไอ้เจ้าหน้าที่คนนั้น เหมือนเดิมเลยครับไม่กลัวอะไรเลยพี่ตาลบอกเลยกูกล้ามาเลยครับเดินไปคนแรกเลยคนแรกเลยให้คนอื่นเดินไปใช่ปะมันก็ได้ใช่ปะถ้าคนอื่นเดินไปแล้วแบบให้คนอื่นพูดแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่พี่ตาลไม่สน สงสัยเล่นเจ็ตมากเกินไปแดชเข้าไปคนแรก เหมือนเดิมเลยครับเข้าไปคนแรกปุ๊บ อยู่กับพนักงานแล้วคนอื่นอ่ะมันต่อแถวอยู่ใช่ปะพี่ตาลก็เดินเข้าไป เขาก็บอก hi ไอพนักงานผู้ชายเขาบอก hi มาพี่ตาบอก hello ผมก็จำไม่ได้นะพูดอะไรแต่ประมาณนี้แหละ คร่าวๆแล้วกันคร่าวๆคร่าวๆ hello แล้วกัน hello เสร็จแล้ว เขาก็ถามว่าพนักงานอ่ะคนที่ตรวจอ่ะเขาก็ถามว่าคุณมาทำอะไรคุณมาเล่นคุณเป็นมาเล่นเกมเหรอพี่ตาก็บอกโอ้ I'm gaming นั่นแหละตามที่เรารู้กัน gaming gaming เขาถาม เล่น gaming what game do you play เขาก็ถามว่าเล่นเกมอะไรใช่ปะพี่ตาก็บอกเออ yeah gaming yeah gaming ไอ้นั่นผมเห็นละไอ้นั่นสายนะไอ้นั่นอย่างเงี้ยไอ้นั่นทำหน้างง แล้วก็ มันหันไปพูดอะไรไม่รู้กับเพื่อนมันทำไมทำไมทำไมมันพูดอะไรสักอย่างอ่ะคือมันมีสองคนไงเข้าใจปะแล้วผมมาอยู่ข้างๆพี่ตาเลยแต่ของผมอ่ะเหมือนมีต่างชาติคนหนึ่งนำหน้าก่อน แล้วคนที่พี่ตาลอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะผมอธิบายให้มันเป็นซ้ายกับขวา ไอ้ขวามันติดคิวอยู่ไอ้ซ้ายอ่ะมันโล่งพอดีแล้วพี่ตาก็เสือกยืนคนแรก พอไอ้ซ้ายมันโล่งใช่ปะคนถัดคนมันไปได้อ่ะพี่ตาเดินเข้าไปต่อซ้ายผมก็รอต่อคิวขวาอยู่ไอ้น่ะนั่นแหละมันก็ถามอย่างนั้นอ่ะพี่ตาก็ยืนคุยสักพักหนึ่ง แล้วมันก็แล้วพอมันถามเกมมาพี่ตาก็บอกไป บอกแบบสำเนียงอังกฤษแบบนี้เป๊ะๆเลยนะผมจำได้แม่นเลยอันเนี้ยเพราะว่าผมอยู่ข้างๆเลยผมจำได้แม่น ไอคนข้างๆมันหันไปถามคนข้างๆเสร็จบ้างมันหันมากลับมาถามว่า So what game do you play? It's like a shooting game ก็คือแบบเป็นเกมยิงกันใช่ไหม เป็นเกมยิงกันใช่ไหมเอออะไรประมาณนี้ พี่ตาก็บอก โอ้ yeah Valorant Valorant I play Valorant กระดกลิ้นแบบนี้เป๊ะ100%คือน่าจะดู stream มาก เนี่ยแหละไอดอล stream แน่นอนไม่มีไอดอลคนอื่นละดู stream มากไปหน่อยโอ้ I play Valorant Valorant ไอ้นั่นก็ไม่เล่นเกมด้วยไอ้พนักงานคนนั้นน่ะ พนักงานคนนั้นงงอีก Valorant Valorant มันหันไปพูดกับเพื่อนมัน Valorant แล้วเป็นคิวผมมาพอดีไง ผมก็เดินเข้าไปไอ้นั่นก็หันพูด Valorant ไม่ได้พูดอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วผมก็ไปคุยกับอีกเพื่อนมาคนนึงแล้วผมก็บอกเหมือนเพื่อนเพื่อนเขาไอ้ที่เป็นตำรวจคนนึงเหมือนจะรู้จักเกมมั้ง แล้วก็บอกมันก็พูดว่าโอ้ Valorant Valorant is shooting game 5v5 อะไรประมาณนี้ เออ อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนพี่ตาลเนี่ยก็นั่นแหละครับ ดู stream มากมาหน่อยนี่แหละไอดอล stream ของจริงนะ ไม่ใช่ไม่มีพลาดเลยสำเนียงเป๊ะ การยิงเป๊ะ เป๊ะมาก แล้วก็จบก็เนี่ยมีแค่นี้ครับ gaming เรื่อง gaming ก็มีแค่นี้เลย แต่ว่าผมดูจากทรงแล้ว เนี่ย อันนี้คือวันแรกนะวันแรกที่เรามากัน เนี่ยคือวันแรกที่เรามากันใช่ปะวันแรกที่เรามากันคอนเทนต์ประมาณแบบโอ้โหโหแล้วมันเป็นขู่แล้วผมโคตรอยากเอากล้องถ่ายไปเลย แต่แบบคือกล้องอ่ะมันถ่ายไม่ได้เว้ยบางทีตอนที่เราเข้าไปตมอะไรประมาณเนี้ย มันถ่ายไม่ได้ มันถ่ายไม่ได้ครับ บางทีเขาไม่ให้เอากล้องไปแล้วผมโคตรอยากถ่ายเลย ถ้าถ่ายไปนะมันคือแบบมันจะเห็นภาพเลยอะแบบทั้งสำเนียงแบบ Valorant gaming gaming เฮ้เฮ้อย่างเงี้ยมีแน่นอน อย่างที่บัสทำอันนี้มีแน่มีแน่เฮ้ยผมไม่ได้เผาผมไม่ได้เผาอันนี้ฮ่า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 มันจะมีเรื่องมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายอันนี้เรื่องสุดท้ายนะ มันจะมีเรื่องสุดท้ายเลยก็คือเหมือนเราเข้า gate อะไรได้แล้วใช่ปะเราเข้า gate อะไรได้แล้วใช่ปะไม่พอจบเข้า gate ได้แล้วนะเรากำลังเดินกันอันนี้ไม่ต้องตรวจอะไรละเดินถือกระเป๋าอะไรกัน ก็คือ พวกพี่บัสอะอยากแบบอยากดูดบุหรี่ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นึกออกใช่ปะอยากไปดูดบุหรี่อะไรประมาณนี้ ก็อยากหาที่ดูดบุหรี่มากๆก็เดินไปหาที่ดูดบุหรี่อยู่โคตรเสียดายเลยตอนนั้นผมไม่ได้ถือกล้องอยู่ คือถ้าผมถือกล้องหรือพี่โจ๊กถือกล้องอยู่นะ คือช็อตเนี้ย play of the day เลย play of the day เลย มันจะมีก็หาห้องสูบบุหรี่หาไม่เจอครับหาไม่เจอใช่ปะพอเดินไปเรื่อยๆหันไปด้านขวาเดินเลี้ยวไปใช่ปะหันเจอด้านขวาแล้วเอ้าโป๊ะเชะเลย ห้องดูดบุหรี่มีคนเยอรมันนั่งอยู่กันสี่ห้าคนนั่งแบบมันจะเป็นล็อกเนี่ยเห็นเตียงใช่ปะมันจะเป็นล็อกหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ประตูเปิดเข้าไปใช่ปะเออประตูเปิดเข้าไป แล้วพอเห็นที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าใช่ปะมันเป็นห้องสูบบุหรี่อ่ะ ทุกคนพี่ตันเหมือนเดิมคนนี้ duelist ของแท้ในใจก็ duelist นอกกายก็ duelist ในเกมและนอกเกม กด E พอแบบคืออยากดูดบุหรี่มากผมก็ไม่รู้นะว่าคนที่แบบสูบบุหรี่แล้ว แบบมันอยากสูบบุหรี่มันเป็นยังไง แต่ก็เข้าใจแหละ คนมันอยากสูบบุหรี่มากอะบุหรี่ไฟฟ้านะบุหรี่ไฟฟ้าอยากสูบมากนึกออกใช่ปะแบบกำลังแบบร้อนๆเลยอะกำลังแบบร้อนๆเลย อยากสูบบุหรี่มาก หันไปเจอประตูประตูมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะประตูมันเขียนเนี่ย เขียนหน้าประตูนะ เขียนว่า เขียนว่า pull อ่ะ pull มันคืออะไรรู้ปะมันคือดึงใช่ไหมครับ pull อ่ะ แล้วพี่ตาลอ่ะเดินไปใช่ปะเห็นร้านที่สูบบุหรี่แบบหันไปเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงห้องสูบบุหรี่เฮ้ยเฮ้ย หันพูดอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงที่สูบบุหรี่เดินเข้าไป เดินเข้าไปใช่ปะ วิ่งแบบไม่ใช่เดินอ่ะเชิงวิ่งเลยเฮ้ยที่สูบบุหรี่ที่กูไปก่อนละกูไปก่อนละเฮียกูดูดบุหรี่แล้วกูไม่โอดด้วยพูดอย่างงี้ประมาณนี้พูดประมาณนี้แล้วกันผมก็จำไม่ได้พูดอะไรแต่พูดอะไรประมาณเนี้ยกูดูดบุหรี่คนแรกแล้วกูไม่โอดด้วยพุ่งเข้าไปเลยครับกด e dash เข้าไปเลยถ้าเป็นเจ็ตในเกมก็กด e dash เข้าไป เดินเข้าไปตรงประตู มือกำมือนึงถือกระเป๋าอีกมือนึงสะพายบวกกำบุหรี่ไฟฟ้าโหแบบของพลุงพลังเลยเปิดประตูไปเดินเข้าไปตรงประตูทุกคนหันไปมอง นึกว่าพี่ตาลจะดึงพี่ตาลเปิดประตูไปปึ้ง เสียงไม่ดังปัก คือเสียงมันดังมากเลยนะเว้ยผมบอกให้เหมือนเราปิดประตูเนี่ยประตูหอหรือประตูห้องน้ำดังปั้งอ่ะแล้วมันเป็นกระจกอ่ะเสียงมันจะดังแป้งอะไรประมาณเนี้ย ไอ้เหี้ยรัสเซียชายโฉดรัสเซีย4คนที่อยู่ข้างในกำลังอย่างนี้เลย กำลังแบบนั่งชิลเล่นโทรศัพท์ดูดบุหรี่กันอยู่ หลังจากพี่ตาลปั้งไป ทุกคนหันมามองเนี่ยทุกคนอย่างนี้นะปั้งเบิบปั้งเสร็จใช่ปะ หันมาประมาณเนี้ย ในใจมันคงคิด what the fuck is this guy doing อะไรประมาณเนี้ย what the fuck this guy doing แล้วพี่ตาลก็เปิดปึ้งไอ้นั่นหันไปหมด4คนพร้อมกัน ไม่ได้นัดหมายไม่มีใครนัดหมายทุกคนหันไปมองพร้อมกันมองพี่ตาลคนเดียว <laughs> พี่ตาลอย่างเงี้ยอยู่อะ แล้วมันก็หันมามองพี่ตาล <laughs> ที่ของพลุงพลังแล้วใส่เสื้อ fullsense กัน 7-8 คนน่ะอยู่อย่างเงี้ย แล้วหน้ามันแต่ละหูแล้วหน้าคนที่สนามบินแต่ละคนนะยิ่งคนที่ดูดบุหรี่อยู่นะมันจะมีคนนึงหัวละล้านนั่งแบบเนี่ยนั่งแบบสไตล์แบบนักเลงอะนั่งแบบประมาณไหนวะนั่งแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลย อย่างนี้เลยนะ มันหันมามองพี่ตาลแบบ มันหันมองแบบเหมือนแบบว่ามันจะฆ่าพ่อพี่ตาลอะไรประมาณเนี้ยคือน่ะหันมามองแบบไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรวะแบบเสียอารมณ์ดูดบุหรี่แบบเหมือนจะต่อยอะ แล้วผมหันไปมองหน้าไอ้แม่งน่ากลัวมากเลยหน้าไม่น่ากลัวมากเลยเราก็ค่อยเข้ากันไป8คน โอ้โหแล้วทุกคนขำกันแล้วเหี้ยโคตรเสียดายผมไม่ได้ถือกล้องไว้ตอนนั้นพี่โจก็ไม่ได้ถือโคตรเสียดายเลยถ้าถือกล้องไว้ตอนนั้นนะคือแบบ คือไฮไลท์เลยมันคอนเทนต์เลยอ่ะอันเนี้ยคอนเทนต์เลยอ่ะ เป็น content creator ไปแล้วพี่ตาลตอนนี้ อันนี้คือวันแรกครับวันแรกอันนี้คือวันแรกนะวันแรกล้วนๆวันแรกล้วนๆเลยไม่มีวันอื่นนะนี่คือวันแรกที่มานะครับวันแรกที่มานี่ครับเรื่องประมาณนี้เลยประมาณนี้ถ้าจะมีใครทำเรื่องก็ไม่ต้องรอไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้าสมมติมีใครใช่ปะที่จะทำเรื่องอะไรแบบสไตล์อย่างนี้มานะรอเลยพี่บัสไม่มีทางที่จะเก็บไว้คนเดียวอยู่เพราะว่าพี่บัสเป็นสายเผื่อแผ่อยู่แล้วเป็นสายเผื่อแผ่อยู่แล้ว ก็วันไหนพี่บัสมา stream หรืออะไรก็รอฟังจากปากพี่บัสได้เลยว่ามันมีเรื่องพวกนี้มาแน่นอนถ้ามีใครทำอะไรอ่ะซึ่งผมพนันได้เลยว่าเนี่ยเรามาอยู่เกือบเดือนใช่ปะเรื่องเนี้ยเรื่องแบบเนี้ยประมาณแบบน่าจะเกือบทั้งเดือนอะไม่ว่าจะเป็นจากใครสักคนนึงก็จะออกมาจากปากพี่บัสแน่นอน บวกกับท่า acting ระดับฮอลลีวูดด้วยดูจากทรงละ ไม่น่ามีอะไรมากเลย